ถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยนะครับ จะมีวิธีการใดป้องกันการมีบุตรได้บ้างครับ
ถ้ายังไม่ได้ไปตรวจก่อนสมรสว่าสองฝ่ายนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะครับถ้ามีความจำเป็นนะครับเห็นไหมครับต้องใช้คำว่าจำเป็นเลยไม่จำเป็นไม่ต้องมีถ้ามีความจำเป็นที่จะมีกิจกรรมเรื่องนั้นเนี่ยต้องให้ฝ่ายชายสวมถุงยางอนามัยไม่อย่างนั้นไม่ปลอดภัย แต่ถ้าเกิดเราแต่งงานกันไปกิจจลักษณะแล้วเราตรวจแล้วว่าสองฝ่ายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรกันเลยนะครับเราอยากจะมีกิจกรรมประเภทเนื้อแนบเนื้อ สัมผัสที่ใกล้ชิดแบบนั้นแต่ไม่อยากให้ฝ่ายหญิงกินยาคุมกำเนิดไม่อยากให้ฉีดยาคุมกำเนิดใช่ไหมครับจะมีวิธีอะไรบ้างมีได้ตั้งแต่หนึ่งเขาเรียกว่าหลั่งภายนอกแต่ก็ต้องเรียนว่าหลั่งภายนอกนี่อาจจะเกิดลูกฟลุกออกมาได้นะครับหรือเรียกว่าลูกหลงหรือคุณบังเอิญเพราะมันไม่ปลอดภัย 100% โดยเฉพาะผู้ชายซึ่งไม่ว่องไวคือเป็นพวกชักช้าเนี่ยนะครับอาจจะเกิดปัญหาได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ชายหนุ่มๆเนี่ยเวลามีกิจกรรมเรื่องนั้นน้ำหล่อลื่นที่ออกมาบางทีมันพาตัวอสุจิมาด้วยมันอาจจะเกิดปัญหาท้องได้ ต่อมาก็คือครับ การมีกิจกรรมเรื่องนั้นนะครับ ภายนอกโดยที่ไม่ผ่านเข้าไปสัมผัสที่ลึกซึ้งมันยังมีอีกหลายอวัยวะที่จะใช้งานได้อันนั้นก็โอเคนะครับส่วนใหญ่ก็มีแค่นั้น วันนี้ครับช่วงไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ก็หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับเราจะมีอะไรดีๆมาให้คุณผู้ชมทางบ้านอีกครับสวัสดีครับ
รักคืออะไร